ร่องไว้ เออ สวิงร่องไว้ลึกๆ ซุบน้ำไว้ มันกำลังสิเข้าง่ายแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว รอก่อน รอก่อน รอ เดี๋ยว เดี๋ยว มัน เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็น
รอหัวไฟออกนอก
ไว้ซื่อเลย ให้มันลอยขึ้นจังส่วนเอา
ย่างมาพี่ ย่างมาพี่
ใจเย็น ใจเย็น มันเป็นของเราแล้ว ใจเย็น ใจเย็น
ปลามันใหญ่แล้วนะ ปลามันอ่อนแล้ว
เดี๋ยว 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 ใจเย็น รอมัน
มึงเป็นจังได๋ มึงหัวกะมามื้อเช้า มึงเป็นได๋ สู้ผู้เขามานอนค้างคืนได้บ่ มึงอะ เอ้า
เอ้า ใสสวย
โอ้ สำพ่อมัน
ติดสามนู่นแล้ว
ปลาตัวผู้ ปลาบ่มีไข่ สำพ่อมันแห้งคักแล้วแม่ โอ้โห
หายเลย บัดนี้หาย
โอ้ 3 โล
ได้ปลาบ่
นู่นแล้วสาม นู่นแล้วครับ นู่นแล้ว
รถถัง